เอาครับออกมาแล้วครับครับ หัวออกมาแล้วครับ หัวออกมาหลายเติบแล้วครับ ครับหัวออกมาหลายเติบแล้วนั่น อ่ะอ่ะ เห็นหัวแล้วครับ ครับ เห็นหัวออกมาแล้ว ครับ ครับเอาถ่ายทำให้เบิ้งครับ ทุกขั้นตอนเลยครับ ครับ ครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ ออกมา ครับ บ่ทันได้พ้นแล้วครับนี่แม่มันอ่ะ ครับเบิ้งครับ ป๋าอ้วนไทยทำให้เบิ้งครับสดๆเลยครับมื้อนี้วันที่หนึ่งครับ หลังจากไปแข่งขันบ่อปลาตันสายปลาเสลภูมิมาครับเจียงกาดเพิ่นหมันกลับมาไปอ้วนกับหมันคือกันครับนี่หมันงัวครับนี่ นี่ออกแล้ววิทย์แล้วครับนี่ วิทย์แล้ว มันออก บ่แดงบ่แดงไว้ต้นนี่สีหนักกัน ครับ โอเคครับบ่รู้ว่าตัวเทิกหรือตัวแม่ครับ เดี๋ยวสิไปรุ่นอยู่ <laughs> ครับ โอเคออกมาด้วยความปลอดภัยครับ ออกมาด้วยความปลอดภัย ตอนนี้แม่นบ่ทันลุกครับ แม่นบ่ทันลุก เดี๋ยวมันก็สิลุกขึ้นมาเลียลูกมันดอกครับบัด จักสิแม่นตัวเทิกหรือตัวแม่อ๋อ โอเคครับ ครับผมจะไปเช็ดปากมันบาน ครับบ่ว่าสิเอางัวหรือเอาหมูออกลูก เฮ็ดได้หมดล่ะครับไปอ้วน โอเคครับ